โก๋ช้างล้มโต๊ะ สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ โก๋ช้างล้มโต๊ะนะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปะทะกับอิสตันบูลนะครับ เตะกันคืนนี้เวลาตีสามตรงนะครับ ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านนะครับแมนยูนะครับ เจ้าบ้านแมนยูนะครับ เกมลีกนัดล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดบ้านเฉือดฉิวเข้าวินมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ส่วนในรายการนี้ยังคงเป็นจ่าฝูงของ ลีกอยู่นะครับผมด้านความพร้อมล่าสุดนะครับ คาดว่าโอเล่กุนนาโซชานะครับ จะกลับมาส่งสองแข้งอย่างปอปอบา แล้วก็เมดิสันกรีนวูด ที่นัดล่าสุดนะครับ ได้พักมาอย่างเต็มที่พร้อมลงดวลบูนะครับ ส่วนแนวรับนะครับ จะใส่ชื่อของอักเซลโดยเคเป้นะครับ แทนที่ของวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจากนัดที่แล้วนะครับผม มาดูความพร้อมของอิสตันบูลนะครับ แขกรับเชิญจากดินแดงไก่งวงนะครับผม เกมลีกนัดล่าสุดนะครับ เพิ่งพลาดท่าเสียทีมาหน้าอย่างเสียดายนะครับ ด้วยสกอร์สองต่อสามนะครับ คาดว่าเกมนี้โอคานบูลุกนะครับ กุนซือนะครับ พร้อมจัดทัพด้วยระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ความเร็วของเอดินวิสกานะครับ กับเดนิสตูลุสนะครับ คอยปั้นเกมลุกทางด้านหลังนะครับ ส่วนแดนหน้านะครับ จัดให้เต็มบาบ้านะครับ คอยปิดบัญชีนะครับ ส่วนในรายของราฟาเอลดาซินวานะครับ แบ็คขวานะครับ บราซิเลียนนะครับ จะได้กลับมาลงเตะในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ตัวเขาได้ย้ายออกได้ย้ายออกมาจากทีมเมื่อฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันสิบหก นะครับผม มาดูบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ ผมมองว่าอิสตันบูลนั้นเคยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์มาได้นะครับ แถมยังเป็นการเก็บสามแต้มแรกนะครับ แม้ว่าเกมนี้นะครับ สถานการณ์จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะต้องออกไปเยือนแมนยูนะครับ แต่ถ้าเล่นด้วยการอาศัยช่องโหว่ในแนวรับของเจ้าถิ่นก็น่าจะได้ลุ้นแล้วครับผม เนื่องจากชั่วโมงนี้นะครับ ผมมองว่าแมนยูนะครับ ฟอร์มการเล่นนั้นไม่สม่ำเสมอนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าต้องลุ้นกันแบบนัดต่อนัดเลยทีเดียวครับ ฉะนั้นกับราคาที่จั่วหัวมาให้แมนยูต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ผมมองว่าเป็นราคาที่สูงเกินไปนะครับ เอาละครับ ผมว่าอยู่ท่านรองได้ลุ้นกว่าเยอะนะครับ ยังไงใสๆครับแมนยูชนะแน่นอนนะครับ แต่ชนะไม่เกินแต้มต่อนะครับ เอาละครับ คู่นี้นะครับ โก๋ช้างขอฟันธงเลยแล้วกันครับ อยู่รองอิสตันบูล ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งกันด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ